อยู่เอ่อท่านก็มามาโดยโดย จี พี เอส ของท่านนะเนาะ
ครับผม
มาถามบอกว่าเนี่ยต้องตั้งชื่อเขาเลยนะทั้งสององค์เนี่ยเขาก็เอ่อองค์แรกก็คือเอ่อทรัพย์มั่งมีนะครับกับเสริมสร้างบารมี
ทรัพย์มั่งมี เสริมสร้างบารมี
ผมเออมันก็เหมาะสมเนาะที่ว่าองค์นี้เป็นงี้เราก็เอาละตั้งใจว่าสร้างชื่อแบบนี้แหละ
ครับผม อ่า
แล้วหลังจากนั้น น้ำแดงเต็มไปหมดเลยครับ มี
ปาฏิหาริย์เกิดปาฏิหาริย์เกิด
ปาฏิหาริย์ ถูกหวยกันตลอดขนาดยังไม่ยังไม่ทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็ถูกหวยกันมาตลอดขอใครขอมากขอน้อยก็ได้ได้มาตลอดณโอกาสนี้นะครับ วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็
ครับผม
ทางเราทางผมนายสุทธิเดชสายรอดนะครับผู้จัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณครับก็จะทำพิธีบวงสรวงและจะอาจารย์โอมพร้อมทีมงานอีกประมาณเกือบสิบท่านลงมานะครับก็เรียนเชิญนะครับคราวนี้ขอให้ท่านทุกท่านเนี่ยจะมาขอโชคขอลาภขอบารมีมาเลยครับที่วัดชัยภูมิตลาดท่าอิฐนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ เป็นที่มาครับ เป็นที่มาของชื่อขององค์ท่านทั้งสองนะครับแล้วบรรยากาศโดยรวมนะครับที่วัดนี้นะครับ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ สวย
อยู่ติดแม่น้ำเลยนะครับ
สวย
แล้ววันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า จะเป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับ
อ่า
ท่านใดนะครับ มีที่หมายหรือยัง ถ้ายังไม่มีนะครับ ปักหมุดไว้เลยครับ วัดท่าอิฐนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ท่านจะได้มาบวงสรวงพ่อท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ เปิดพิธีเปิดเนตรเลยนะครับ แล้วชื่อของท่านนะครับ ทรัพย์มั่งมีนะครับ กับ
เสริมสร้างบารมี
เสริมสร้างบารมีนะครับเพราะฉะนั้นชื่อทั้งสองก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ว่าความหมายคืออะไรนะครับ แล้วณวันที่ สิบห้า
ก็จะมีงานงานใหญ่อีกฮะ
เห็นบอกว่า จะมีพระใหญ่
เอาสมสมโภชองค์หลวงพ่อสมปรารถนา
สมสมโภชองค์พระปรารถนา
นะครับแล้วก็จะมีงานลอยกระทง
งานลอยกระทงแล้วตอนนี้ ทางน้ำเห็นเมื่อกี้ทางผู้ใหญ่พูดว่าจะมีการแห่
ทางทางทางน้ำก็มี การแห่หลวงพ่อพุทธโสธรทางน้ำ
ทางน้ำด้วยนะครับ
ก็จะมาจอดให้ ชาวบ้านทั่วไปมาสักการะที่ไม่สามารถที่ไปวัดโสธรได้มามามาสักการะที่ทางน้ำนะ
ครับ อ๋อ เห็นไหมครับ ถ้าท่านมานะครับ ท่านได้ทั้งหลายอย่างเลยหนึ่งนะครับ
หลายอย่าง
ที่จอดรถกว้างขวางนะครับที่จอดรถกว้างขวางความเพียบพร้อมมีนะครับ
<laughs> ครับ สถานที่สวยฮะ
สถานที่สวยงามครับ แล้วก็ติดแม่น้ำนะครับ แล้วท่านจะได้ชมนะครับ องค์หลวงพ่อโสธรแห่ทางน้ำนะครับ เป็นประเพณีนะครับ
ครับ
เป็นประเพณี ทางวัดก็จะมีกิจกรรมนะครับ ในการไหว้นะครับ จุดประทัด จุด อ่าเขาเรียกการพิธีแห่นะครับต้อนรับหลวงพ่อนะครับ
อ่า ต้อนรับหลวงพ่อฮะ พุฮะพุเก้านัดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม เสร็จแล้วช่วงเย็น สิบหกนาฬิกาเราก็จะบวงสรวง
ครับ
องค์พ่อท่านท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ วัตถุมงคล
อ่า
อ่า วัตถุมงคลนะครับ ท่านใดที่มาร่วมงานนะครับ ก็สามารถมารับวัตถุมงคลได้ อันนี้วัตถุมงคลผมไม่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าทางท่านผู้ใหญ่สร้างยังไงบ้าง
อ่า คือคือมีผ้ายันอ่าองค์องค์พ่อปู่ท้าวเวสนะครับทั้งองค์เขียวและองค์แดงนะครับ
ครับ ครับ
คือตรงนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายถวายวัด
จำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวนสองร้อยผืนนะครับอ่า
เอาละครับ
แล้วก็วัตถุมงคลองค์ที่ องค์องค์พ่อ
ครับ
อ่าเป็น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 รูปหล่อนะครับ
ครับผม
อีกประมาณสองร้อยองค์
สองร้อยองค์
ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเข้าวัดทั้งหมด
ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสี่ร้อยนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ใครช้าก็อดนะครับ แต่ว่านะครับ อย่าลืมนะครับร่วมบุญกันครับเพราะว่าท่านผู้ใหญ่ ระบุไว้แล้วนะครับค่าใช้จ่ายไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ จัดสร้างครับแล้วก็ถวายให้วัดหมดเลยนะครับในราคาที่จะตั้งกันวันนั้นยังยังไม่ได้กำหนดนะครับว่า
ครับ อ่าก็คือจับต้องได้นะครับไม่แพงอ่าไม่แพง
อยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่แต่ราคาจับต้องได้แน่นอนครับแต่ไม่ต้องห่วงครับทุกบาททุกสตางค์
อ่า ไม่หักค่าใช้จ่ายครับ
ถวาย ถวายเข้าวัดแล้วครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยววันที่
ครับ
สิบห้า
สิบห้า
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับวันลอยกระทงนะครับจะเจอกันนะครับที่วัดท่าอิฐนะครับพิธีบวงสรวง พ่อท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็เฉลิมฉลองพระใหญ่
อ่า
นะครับที่วัดท่าอิฐนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันนะครับลอยกระทงนะครับในค่ำคืนนะครับสถานที่กว้างขวางครับท่าน้ำ ปลอดภัยนะครับท่าน้ำปลอดภัยแล้วก็
ให้ดูนะคะ
มีกระทง
มีกระทงสาย
มีกระ
ติดริม
อ่า
ถ้าท่านใดไม่ได้เตรียม
แม่น้ำ
มีกระทงสายอ่า
มานะครับท่านใดไม่ได้เตรียมมาครับก็ มาจัดซื้อจัดหาได้ทางวัดนะครับทางทางทางวัดเขาจะมีเจ้าหน้าที่
ครับครับ
นะครับทำมีโต๊ะของเจ้าหน้าที่นะครับจำหน่ายเพื่อที่จะ เอาปัจจัยเข้าวัดนะครับบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับยังไงเดี๋ยวจะเจอกันนะครับสำหรับวันที่สิบห้าวันลอยกระทงนะครับยังไงวันนี้ผมอาจารย์โอมนะครับขอขอบคุณ
ครับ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 
ผู้ใหญ่มากนะครับในการที่จะ มีจิตศรัทธาในร่วมกันสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ถวายให้กับวัดนะครับขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะครับขอให้ท่านผู้ใหญ่นะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
ที่สิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนานะครับ
ครับ
ให้มีแต่คำว่าได้นะครับคำว่าไม่ได้คำว่าไม่มีไม่มีบังเกิดกับผู้ใหญ่จากนี้ต่อไปนะครับสาธุสาธุครับ
ครับสาธุครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวจะเจอกันครับสวัสดีครับ